สวัสดีครับเจอกัน 14 พฤษภาคมนะฮะวันนี้วันอาทิตย์หลายท่านก็น่าจะยังคงนอนอยู่หรืออาจจะตื่นสายๆทำอะไรช้าๆเป็น slow life ได้นะฮะวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้พักผ่อนได้เพียงพอก็แล้วกันนะครับส่วนผมเตรียมทำงานตามปกติแล้ว ถ้ามีโอกาสก็เปิดมาเจอกันนะฮะ Spring News ช่อง 19 ทีวีบ้านท่านข่าวภาคเที่ยง โฆษณาซะเลย วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ อ๋อมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ ผมไปดู KAAN Show คานเลยนะ KAAN คออาร์นอคาน KAAN Show ที่ Deluxe Cinematic Theater ที่พัทยา สนุกมากสุดยอดมากฮะ คือบรรยากาศสุดยอดตั้งแต่ เดินเข้าไปแล้ว ไอ้เจ้า Deluxe Cinematic Theater เนี่ยโรงละคร Deluxe เนี่ยถ้ามองจากข้างนอก เหมือนลอยได้ฮะเป็นกล่องสีทองทอง ลอยอยู่กลางอากาศ นะครับแต่จริงๆถ้าท่านไปท่านจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นอะไรแต่ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยเหมือนจริงๆที่นี่ที่ Deluxe Cinematic Theater ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นโรงละครลอยได้แห่งแรกของโลก และเป็นอย่างนั้นจริงๆ สวยมากนี่แค่หน้าโรงนะฮะหน้าโรงละครเข้าไปก็ตื่นตาตื่นใจแล้วพอเข้าไปดูข้างในKAAN Show สุดยอดจริงๆ ความยาวเนี่ย90 นาทีก็คือ ชั่วโมงครึ่ง ในชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะมีความสนุกสนานมากอ๋อผมลืมบอก KAAN Show เนี่ยเป็นโชว์ไทยๆโชว์แบบไทยๆประยุกต์ เป็นโชว์ที่เกี่ยวเนื่องกับวรรณกรรมของไทย ถ้าจะรู้จัก กินรี ไกรทองสุดสาครพระอภัย ยักษ์ทศกัณฐ์รามเกียรติ์หนุมาน ชาละวัน เนี่ยเหล่านี้ท่านจะรู้จักหมดนะฮะเรารู้จักในภาพยนตร์เรารู้จักในละครเรารู้จักในวรรณคดีไทยแต่ถ้าKAAN Show เปลี่ยน ปรับแปลง ทุกความรู้สึกทุกความทรงจำของเรากับตัวละครที่ผมได้เล่าชื่อมาเนี่ยนะฮะเปลี่ยนหมดเลยและทุกตัวเนี่ยมีความเท่ แปลกตาเป็นอย่างยิ่งอ้อลืมอีกตัวหนึ่งเด่นมาก เจ้าเงาะ ป่า นะฮะมีความ น่ารักโดดเด่นมากและการโชว์เนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบนะฮะแต่ว่าถ้าใครเคยได้ไปโชว์ไปดูโชว์ที่ เวกัสที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาเขาจะมีโชว์มากมายและทุกโชว์เนี่ยเขาแข่งขันกันโชว์ที่เวกัสเป็นโชว์ระดับ World Class ระดับโลกKAAN Show เป็นระดับเดียวกันระดับ World Class เหมือนกันและเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนี่ไม่ได้รับตังค์มานะฮะไม่ได้รับตังค์มาประชาสัมพันธ์แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสิ่ง ตื่นตาตื่นใจแบบนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่มาเกิดขึ้นที่พัทยาได้นะฮะถ้าใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปได้เมื่อวานนี้วันที่13ใช่ไหม นวันที่13เป็นการโชว์รอบพิเศษ นะฮะส่วนจะเปิด press show อย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ 18 และจะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้เริ่มเข้าชมกัน ถ้าจำไม่ผิดคือ 19 หลังจาก press show แล้ว มีโอกาสไปนะครับ เพราะว่าสนุกจริงๆ เดี๋ยวผมจะฝากคลิปไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน KAAN Show คือที่พัทยาเนี่ยมีโชว์มากมาย ต่างๆนานาโชว์อาคาซ่าโชว์มายากลมากมาย ท่านมีโอกาสไปโชว์ไปดูโชว์เหล่านั้นก็ดูไปแต่ KAAN Show บอกก่อน ห้ามพลาดเด็ดขาดสนุกมากๆ คานเนี่ย บอกได้ไหมเจ้าของเขาจะด่าผมไหมเนี่ย คานก็คือ เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อคาน เหมือนจับพลัดจับผลูหลงไปในวรรณกรรมต่างๆ เพื่อไปตามสิ่งมีค่า 5-6 ชิ้น บอกแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวท่านดูผ่านคลิป แล้วรอถ้ามีโอกาสก็ไปชม KAAN Show ที่นู่นพัทยาก็แล้วกันนะฮะ ผมไม่อยากจะไปอยู่นานๆ แต่เผอิญติดงานก็เลยไม่สามารถได้ สิ่งที่บอกว่า 90 นาที สนุกมาก สนุกจริงๆ 90 นาที100เอาเข้าไป 90 นาที 1 ชั่วโมงครึ่ง เจ้าต้นกล้าจอมแสบ จะวิ่งเข้ามาห้องน้ำเนี่ยนะฮะต้องวิ่งหน้าตั้งเข้าออกฮะ เพราะว่าไม่อยากพลาดช็อตสำคัญ และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็ผมก็ได้บอกชื่อไปแล้วเหมือนกัน ทศกัณฐ์10 หน้า และงานนี้ มี robot ทศกัณฐ์ซึ่งท่านจะนึกไม่ออกเลยว่าทศกัณฐ์ในหนังสือวรรณกรรมมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง แต่สุดยอด สนุกมากๆนะครับ มีโอกาสก็เชิญได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมฝากคลิปไว้ แล้วก็ฝากบรรยากาศคร่าวๆ หรือถ้าใคร ย้อนกลับไปดูไลฟ์เมื่อวานนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะวันนี้มาไม่มีข่าวครับ วันนี้ไม่ได้เล่าข่าวอะไรเลย ก็มาเล่า บรรยากาศการเดินทางไป เที่ยวที่พัทยาเมื่อวานนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ตั้งใจจะไปดูงานนี้จริงๆนะฮะแล้วมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วเล่าข่าวกันใหม่นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ